สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เภสัชกร
เภสัชกร จะมาแนะนำวิธีการเตรียมยาเฉพาะรายรูปแบบยาน้ำรับประทานค่ะ
ในคลิปนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการเตรียมยาอย่างเข้าใจง่ายๆ
พอดูจบแล้วสามารถทำเองที่บ้านได้เลยค่ะ
ค่ะทุกคนพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ ยาเตรียมเฉพาะรายเป็นยาที่เตรียมขึ้นเพื่อความเหมาะสมและสะดวกในผู้ป่วยเฉพาะราย เป็นรูปแบบยาที่ผู้ป่วยไม่สามารถหาได้ในท้องตลาด
เหมาะสำหรับผู้ป่วยเด็กและผู้ป่วยที่ไม่สามารถกลืนเม็ดยา หรือผู้ป่วยที่ต้องรับอาหารผ่านทางสายยางค่ะ
เมื่อผู้ป่วยมารับยาที่โรงพยาบาลวชิรพยาบาล จะได้รับชุดยาเตรียมเฉพาะรายประกอบไปด้วย ชุดยาเม็ด และขวดน้ำกระสายยาค่ะ
อุปกรณ์ที่ต้องใช้เตรียมยาเฉพาะรายสำหรับเด็ก น้ำกระสายยา เม็ดยา ลูกโกร่ง โกร่งผสมยา ขั้นตอนการเตรียมยา หากท่านได้รับยาแบบเม็ด ให้แกะเม็ดยาออกจากแผงจนหมด และนำยาทั้งหมดใส่ลงในโกร่งบดยา หากท่านได้รับยาแบบแคปซูล ให้แกะแคปซูลยาออกให้หมด และเทผงยาที่ได้ลงในโกร่งบดยา จากนั้นใช้ลูกโกร่งบดเม็ดยา หรือผงยาให้ละเอียด โดยวนลูกโกร่งเป็นวงกลมอย่างต่อเนื่อง ขั้นตอนการเติมน้ำกระสายยา แบ่งน้ำกระสายยาออกเป็นสองส่วน ส่วนแรกให้เทน้ำกระสายยาออกมาประมาณ หนึ่งส่วนสี่ หรือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลงในภาชนะแยกต่างหากเพื่อเก็บไว้ใช้ภายหลัง ส่วนที่สอง คือน้ำกระสายยาทั้งหมดที่เหลือในขวด ให้ค่อยๆเทน้ำกระสายยาในขวดลงในโกร่งบดยาเล็กน้อย ใช้ลูกโกร่งบดผสมยาและน้ำกระสายยาให้เป็นเนื้อเดียวกันเมื่อยาละลายดีแล้ว ให้เติมน้ำกระสายยาส่วนที่เหลือลงไปในโกร่งจนหมดขวด ใช้ลูกโกร่งคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดี เทน้ำยาที่เตรียมเสร็จดีแล้ว กลับลงไปในขวดยา เทน้ำกระสายยาที่แบ่งไว้แต่แรก ลงไปในโกร่งเพื่อกลั้วผงยาที่ติดอยู่ข้างโกร่ง ใช้ลูกโกร่งคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน เทน้ำยาที่เตรียมเสร็จลงในขวดยาเดิมอีกครั้ง ปิดฝาขวดยาให้แน่น เขย่าขวดยาแรงๆ เพื่อผสมยาให้เป็นเนื้อเดียวกัน วิธีการเก็บรักษายา น้ำกระสายยาและเม็ดยาที่ยังไม่ได้ผสม สามารถเก็บได้ในอุณหภูมิปกติ โดยน้ำกระสายยาที่ยังไม่ได้ผสมจะมีอายุ สามสิบ วัน นับจากวันที่ผลิต โดยสามารถตรวจสอบวันหมดอายุของน้ำกระสายยา ได้ที่ข้างขวด เก็บยาที่ผสมแล้วในตู้เย็นช่องธรรมดา ห้ามแช่แข็ง ยาที่ผสมแล้ว จะมีอายุ สิบสี่ วัน หรือ สามสิบ วัน นับจากวันที่ผสม ให้ดูข้อมูลตามหน้าฉลากยาที่ท่านได้รับ ข้อควรระวังในการผสมยาเตรียมเฉพาะราย ให้วนลูกโกร่งเป็นวงกลม ไม่ตำยาแรงๆ แกะยาไม่ครบตามสูตรยาที่แพทย์สั่ง
ท่านผู้ชมท่านใดมีคำถามอยากมาปรึกษาปัญหาการใช้ยา สามารถมาพบพวกเราทีมเภสัชกรได้ที่
หน่วยบริบาลเภสัชกรรมผู้ป่วยนอก โรงพยาบาลวชิรพยาบาล
ในเวลาราชการนะคะ
ในเวลาราชการนะคะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe กดกระดิ่ง ตามมาให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ
ตามมาให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย